วันนี้เรามาพบกับช่อง
ก็กับช่องพี่มะนาวอีกแล้วนะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทำสกุชชี่
ไม่ใช่แขกรับเชิญแขกรับ
แขกรับเชิญก็คือน้อง
มาข่าวอีกนะคะ
โอเควัน
วันนี้เราจะมาทำสกูชี่กันนะคะ
ที่ดี ไอ วาย จากสำลีขั้นตอนแรกนะคะเอาสำลีแล้วก็หาสีผสมอาหารมาใส่น้ำแล้วก็เอามาผสม
หรือจะเอาเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ แต่มันเหนียวมากเลย
แล้วก็เอากาว
เนี่ยแล้ว
แล้วก็ เทสีหรือไม่ก็เอาช้อนมานะคะ
ให้มันเหนียวเหนียวหน่อย
ให้มันรู้สึกเหนียวๆนะคะ อันนี้กาวเรา
ก็ใส่
ถ้าใครเหลือกาวใสนะคะ ก็เอามาเทให้หมดเลยก็ได้นะ
เอากาวขุ่นกาวใสก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็มีเอิ่มถุงพลาสติกแล้วเนาะเราก็ใส่ลงไปเลย
ใช่ใส่แล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะเอาไปตากแดดนะ
อืมน่าจะต้องเอาไปตากแดดเนาะ
ต้องเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็จะเป็นประมาณแบบสกุชชี่นะคะ เราต้องเอาไปตากแดดแต่ว่าเราจะทำหลายหลายอัน อันนี้อันนี้คือสีน้ำตาลนะคะ
สีน้ำตาลแต่มันออกเป็นสีชมพูอะไปเอาสำลีต่อกัน
มันสีเหมือนสตรอเบอรี่อะค่ะ
ไปเอาสเออไปเอาสกุชชี่ต่อเลย ต้อง
เดี๋ยวเรารอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวเรา เอ้ย เรารอมะนาวพาเพลินก่อนนะ เราเป็นน้องญาตินะคะ อันนี้เราจะลองลองลองแหย่นะคะ ว่ามันจะมีสีหรือเปล่า เราใช้เป็นไม้จิ้มฟันแหย่นะคะ เพิ่งได้มาเล่นด้วยกันแค่วันนี้เองอะ
เลือกอือฮึเอาไหนไปดิเผื่อมันไม่เห็นหน้า
นี่ไงเห็น
ต่อไป
เห็นนะคะ เห็นเห็น ทุกคนเห็นไหมอ่ะ
มันไม่เห็นมากเลยอ่ะ
ใช่กลัวไม่เห็นนะคะทุกคน
มันสายไหมเลย
<laughs> ว้ายจุ่มสี
โอ้ยส้มยังเหลืออยู่เลย แน่นอน
ส้มจะออกสีเลือดๆนะคะ
เดือดเดือดมันสีแดง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเสียบก่อนนะ เสียบไว้ประมาณสิบนาที
สิบนาทีก็คือสิบวิใช่ปะ
ใช่ค่ะโอ้ย
ว้าว มีอันสุดท้ายด้วย
<laughs>
หืมยีกาวชั่ว
โอ้ยทุกคนดูได้แล้วพี่นาวได้
แกเนี่ย อ่ะฮะมาแล้วตึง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 
สีที่เราใช้ก็คือสองสีนะคะ
สีอะคริลิก
แต่ถ้าถ้าทุกคนอยากได้แบบสีใสรุ้งใสรุ้งก็ทุกคนก็เอามารวมกันได้นะ แต่ระวังเละด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะสอนทำเรซิน
แล้วก็กาวอ่ะต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยไม่งั้นมันโดนเข้าตาใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่ง
พี่นาวถ้าผสมกันมันออกสีแดงๆ
เฮ้ยไหนดูหน่อยเออจริงด้วยอ่ะอุ้ย
ว้าว
ต่อไปก็
เมื่อกี้เดี๋ยวเราหยิบมาจิ้มฟันก่อน
ต่อไปนะคะ เราก็เทให้หมดเลย เพราะเดี๋ยวเราเราก็จะมีกาวใหม่
ใช่ เดี๋ยวเราเอานี้ออกก่อนนะ เพราะเดี๋ยวมันมองไม่เห็น
เพราะเดี๋ยวพ่อเราก็จะไปซื้อกาวใหม่ให้แล้วเป็นกาวขุ่น เราจะมาสอนทำเรซินนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า <laughs> ถ้าสมมุติว่าทุกคนอ่ะ
เหมือนขี้
เออจะแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะสอนทำสลามด้วยนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ
ใช่
เราก็พอได้
โอ๊ย โอ๊ย จุ่มสีผิดอีกแล้วพี่นะ
เราจะทำเป็นรูปอย่างนี้นะคะแล้วก็
เราจะผสมกันนะคะ
หาหนังยางมันรัดเลย แล้วหนึ่งเดี๋ยวไปเอาหนังยาง
ถ้าทุกคนอยากเอาแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่นาว ตรงเนี้ยสีมันเปิดได้ไงแล้วหนูไปเปิดหมดเลย แล้วมันออกปะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยสีเนี้ย
ต้องล้างเร็วๆ
อืม
ไม่อย่างนั้นมันไม่ยอมออกเลยนะต้นข้าว นี่แล้วเราก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะ เอาไปตากก่อนก็ได้เนาะ หรือว่าใครอยากเล่นแบบเหนียวๆก็เอามาเล่นเลยก็ได้นะคะตอน
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูขอลองก่อน เพราะว่า
ตอนนี้นะคะ พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ